หนาวลงไป
อ้าวมองกล้องแม่หน่อยสาม ป้าเอาแมสเอ็มเอาแมสไอ้ช้างเอาแมสออก
ไม่มีนะไม่มีจริงนะ
อ้าว3 2 1แชะ3 2 1เอ็ม
ช้าง
3 3 2 1แชะป้าหันมาจี
พี่เอ็มเรามีเรือเล่น
อ่ะ
แล้วก็ รองเท้า
อ่ะ
โอ้ระวังลื่นนะมันมีตะไคร่นะ
อ่ะ3 2 1แชะ
น้ำตก
ตกไปไหน โอ้โห เออตกนิดเดียวเอง
ปิงมันจะมาไหมอ่ะแม่
ฮะ
ปิงมันจะมาปิงมาดิ
อันนี้มันไม่ใช่แม่น้ำปิงเลยไม่มีปิง
ไม่มีมีแต่ปลาไหลมอลเล่
<laughs> เออมีปลาไหลมันเลย <laughs>